เป็นรัฐบาลชุดนี้มึงรู้กันไหมว่าเหนื่อยมากขนาดไหน ใครทำกับดักไว้ รัฐธรรมนูญปีหกศูนย์ใช่ไหมทำกับดักเหี้ยๆไว้เนี่ยเยอะมากเลยมึงรู้เปล่า โอ้ พวกมึงอ่ะไม่รู้อะไรกันจริง ค่าแรงทำไมขึ้นไม่ได้ไอ้สัตว์ไตรภาคี พ่อมึงไตรภาคีแม่มึง ครอบไว้ ห้ามยุ่งห้ามแตะห้ามก้าวก่าย พ่อมึงทำกันเลยทำอย่างนี้ถูกไหม อันดับแรกเลย อันดับสองเงินอะไรจะทำนู่นทำนี่ จะเอาเงินมาลงทุนทำนู่นทำนี่หน่อย รัฐบาลจะได้ทำ ขนาดทำเพื่อประชาชนนะ ผู้ว่า แบงค์ชาติ แม่งไม่อนุมัติอีก ป่วย กูไม่อยากพูดคำหยาบเลย มันไม่ใช่หรอกมึงก็รู้อยู่ประเทศไทยอ่ะแม่งเป็นแบบนี้ จากรัฐธรรมนูญปีอะไรหกศูนย์ กูให้พรรคเทวดาไหนเข้ามาบริหารประเทศแม่งก็ทำไม่ได้ มึงต้องเข้าใจตรงนี้กันด้วยเอาความจริงมาพูดกันด้วย กฎหมายแม่งครอบไว้หมดกฎหมายส้นตีนอะไรก็ไม่รู้ครอบไว้หมดรัฐธรรมนูญปีนั้นน่ะปีหกสิบแม่งครอบไว้หมดเลย จะทำเหี้ยอะไรก็ทำไม่ได้ มึงคิดดูแล้วกันน่ะมึงโทษใครอ่ะโทษพรรคเพื่อไทยกูเหรอ มันถูกไหม พวกมึงคิดกันด้วยนะ เออแดกข้าวกันด้วยอย่าแดกแกลบ กูไม่อยากด่าเลยนี่พูดตรง เออ อย่างโง่กันมากนะ คิดถึงความเป็นจริงกันมั่งเอาความจริงมาพูดกันมั่ง ปาโท ค่าแรงขึ้นไม่ได้ไตรภาคีครอบไว้ เออไตรภาคีส้นตีนอะไรก็ไม่รู้เออ กระทงแล้ว เรื่องเอาเงินจะมาทำนู่นทำนี่รัฐบาลจะมาเอาเงินมากู้มาทำนู่นทำนี่ ผู้ว่าแบงค์ชาติแม่งแม่อนุมัติแม่งโจมตีอีกแม่งค้านอีก มันใหญ่มาจากไหนกันวะพวกนี้กูถามจริง ถึงบอกไง ต้องแก้กฎหมายให้หมดถ้าไม่แก้กฎหมายให้หมดให้ให้พรรคเหี้ยเลยเป็น รัฐบาลแม่งก็ทำอะไรไม่ได้กูบอกให้เลย แล้วมึงบอกกูบอกไว้เลยนี่กูพูดไว้เลยพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลอ่ะยังไงเขาก็จับมือกัน มึงเชื่อกูเหอะ ไม่มีทางหรอกเพราะพรรคเป็นประชาธิปไตยตอนนี้มีอยู่สองพรรคเอง เพื่อไทยกับก้าวไกลนอกนั้นไม่ใช่ จำไว้โธ่ ไอ้พวกที่ออกมาปั่นปั่นทั้งหมดอ่ะกูบอกตรงไอ้พวกกปปสทั้งนั้นแหละ กูลองแตะลุงหน่อยแม่งเป็นไงโอ้โหลงเลยทัวร์ลงโธ่ ลุงดี ไอ้พวกกปปสทั้งนั้น จำไว้นะเออฝากไว้ให้คิดกัน